ราวของการที่เราจะกลับมาย้อนนะคะในการที่ไม่โทษโชคโชคชะตา แต่จะกลับมารับผิดชอบตนเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยืดอกนะคะพกความมั่นใจรับผิดชอบการกระทำการปั่นพลังงานการสั่นสะเทือนในนะคะโลกภายในของตัวเองอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปลี่ยนระดับการสั่นสะเทือนความรู้สึกของตัวเองใหม่สร้างผลลัพธ์ใหม่ด้วยวลีที่นะคะต้นไลฟ์ของวันนี้ We don't see things as they are we see them as we are นี่คือการรับผิดชอบของการใช้ชีวิตบนโลกบนโลกมนุษย์ใบนี้ของคุณทุกๆคน <laughs> เพราะคุณคือมนุษย์นะคะเป็นผู้ที่เป็นสัตว์ประเสริฐนะคะดังนั้นสัตว์ประเสริฐจะต้องนะคะมีในเรื่องราวกลไกการที่จะต้องเข้าใจ กระบวนการในการใช้ชีวิตระดับจิตวิญญาณและระดับปัญญามากกว่า